สวัสดีค่ะ มาเจอกันในคลิปที่ 4 แล้วนะคะ กับการถักเสื้อครอปตัวนี้ คุณป้าก็จะมาเจอกับพี่น้องเพื่อนๆนักถักเป็นประจำนะคะ ในช่องฮอมโครเชต์ ซึ่งคุณป้าก็จะมาแบ่งปันงานโครเชต์ต่างๆ ถ้าใครอยากจะให้คุณป้าถักอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ ฝากข้อความไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ เดี๋ยวคุณป้าจะเข้าไปดูและก็จะจัดตามคำขอ ซึ่งก็จะทยอยลงคลิปให้นะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องถักเสื้อของเรากันต่อ เราก็ได้ถักมาถึงตรงระบายชายเสื้อนะคะ จะถักแบบไหนยังไงตามคุณป้ามาดูเลยค่ะ มาดูเลยค่ะ เราจะถักชายเสื้อนะคะ ระบายลงไป ซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะถักขึ้นแบบนี้ มาดูเลยค่ะ เราก็จะพลิกงานกลับแบบนี้ เริ่มต้น ตรงฝั่งริมนะคะ จะตรงไหนก็แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ เพราะเขาก็จะไปจบรอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทีนี้เราจะถักเป็นวงกลม โซ่3พัน1ครั้ง ให้ได้4หลัก ในห่วงนี้นะคะ ถักทุกห่วงเลย ถักแบบนี้ ก็จะเหมือนที่เราถักเริ่มต้นนะคะ ทุกห่วงเลย ห่วงละ4หลัก ถักให้ครบแถวค่ะ คุณป้าก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ ทีนี้มาดูแถวที่2 เราจะเริ่มต้นโซ่5พัน1ครั้ง จิ้มลงที่เดิม ก็จะได้ตัว V แบบนี้ โซ่2 ข้าม4หลัก 1 2 3 4 จิ้มลงหลักที่5 พัน1ครั้ง 2หลัก โซ่2 พัน1ครั้ง อีก2หลักในที่เดิม โซ่2 ข้าม4หลักเหมือนเดิม จิ้มลงหลักที่5 ถักตัว V เหมือนตัวแรก เราก็จะถักงานแบบนี้ให้ครบแถวเลยนะคะ ลงมือเลยค่ะ เราก็ถักมาครบ รอบแถวอีกแล้วนะคะ เรา ถักแถวที่3แล้วนะคะ มาดูแถวที่3เราจะขึ้นลาย เลื่อนห่วงมาตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงที่ตัว V ขึ้นต้นโซ่3 พัน1ครั้ง ในช่องเดิมอีก6หลัก ในตัว V นี้จะมี7หลักนะคะ รวมทั้งโซ่ ต่อไปโซ่2โยงมา ปั๊บตรงนี้เลย ถักเหมือนแถวแรกนะคะ นี่เราก็ได้1ช่วงลายแล้ว ต่อไปโซ่2เราก็ถักเหมือน ตัวนี้เลยนะคะ7หลัก ในช่องนี้ให้ได้7หลัก ครบ7หลักแล้วก็โซ่2แล้วก็มาถักแบบนี้นะคะ ถักง่ายๆเนาะเราจะถักแบบนี้ให้ครบแถว ครบแถวแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะแหมพูดผิดเลยเนาะ เรามาแถวที่4แล้วนะคะ มาดูเลยค่ะ เริ่มต้นโซ่3ข้าม1หลัก คอทอ1ครั้ง โซ่3ข้าม1หลัก คอทอ และโซ่3ข้าม1หลัก คอทอตรงนี้จะพอดีเลยนะคะ จะมีห่วงโซ่3อยู่3ห่วง ตรงนี้เราโยงมาเลยพัน1ครั้ง2หลัก โซ่2พัน1ครั้ง อีก2หลัก โซ่2และพัน1ครั้งอีก2หลัก นะคะจะได้ช่วงลายแบบนี้ แถวที่4เราจะถักงานแบบนี้นะคะ ไปตลอดทั้งแถวเลย มาดูตรงนี้อีกนิดนึง ถักเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขยาย เพิ่มลายนะคะ เพราะว่าตรงชายเสื้อเขาก็จะย้วยนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ ถักให้ครบแถวเลย ลงมือเลยค่ะ พอถักมาได้ครบรอบแถวที่4ก็จะได้งานแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นแถวที่5แล้ว มาดูค่ะ เราจะเลื่อนห่วงมาไว้ ตรงนี้ โซ่1คอทอ โซ่3คอทอ โซ่3คอทอ1ครั้ง ตรงนี้ก็จะมี2ห่วงนะคะ ตกโซ่3ต่อไปโซ่2โยงมาตรงนี้พัน1ครั้ง2หลัก โซ่2พัน1ครั้งตรงที่เดิม2หลัก โซ่2พัน1ครั้ง2หลัก โซ่2และพัน1ครั้ง อีก2หลักตรงที่เดิม ก็เท่ากับว่าเราได้1ช่วงลายแล้วนะคะ โซ่2ตรงนี้ ก็จะเหมือนตรงนี้นะคะ พอคอทอแล้วโซ่3คอทอ โซ่3คอทอ พอเราจะไป ถักช่วงลายต่อไปเราก็โซ่2โยงมาเลย ตรงนี้ก็จะถักเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเหมือนกับตอนที่เราเริ่มต้น นะคะ พอเราถักได้1ช่วงลายแล้ว ก็จะถักเหมือนกันไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ ทำให้ครบแถวเลยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันในแถวที่6 ทีนี้มาดูการจบแถวที่5นะคะ พอเราถักมาถึงช่วงลายสุดท้าย เราจะจบแถว ด้วยการ โยงมาพันหนึ่งครั้งตรงที่เราเริ่มต้นนะคะ แบบนี้ จากนั้นพลิกงานกลับ เลื่อนห่วง 1 2 3 เราจะเลื่อนห่วง4ครั้งนะคะ แล้วพลิกกลับแล้วเราจะเริ่มต้นแถวที่6ตรงนี้ มาดูแถวที่6ค่ะ พอเรามาถึงตรงนี้เราจะโซ่3เริ่มต้นงานตรงนี้นะคะ โซ่3พันหนึ่งครั้ง2หลัก โซ่2พันหนึ่งครั้ง2หลักตรง ที่เดิม จากนั้นโซ่2โยงมาตรงนี้ คอทอ1ครั้ง โซ่3คอทอ1ครั้ง ก็เท่ากับตรงนี้มีห่วงโซ่3เหลืออยู่ห่วงเดียว โซ่2โยงมาตรงนี้ก็ทำเหมือนกับที่เราขึ้นต้น จะได้แบบนี้ จากนั้นโซ่3โยงมาคอทอ โซ่3พันหนึ่งครั้ง2หลัก โซ่2พันหนึ่งครั้งอีก2หลัก ตรงที่เดิม นี่เราก็จะได้1ช่วงลายแบบนี้ ตอนเราขึ้นต้นนะคะ ตรงนี้โซ่2โซ่2 3 2 2 3 3 แล้วก็2นะคะ พอเราจะถักช่วงลายต่อไปก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้ พอเราจะถักต่อไปก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้นะคะ จะถักเหมือนกันเลย แถวที่6ก็จะได้งานแบบนี้ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ พอเราครบรอบแถวแล้วนะคะ จะได้ งานประมาณนี้ มาดูแถวที่7กันต่อเลย เลื่อนห่วงเลยนะคะ ขึ้นต้นโซ่3การขึ้นต้นก็ถักเหมือนเดิม แบบนี้ จากนั้นโซ่3โยงมาคอทอ1หลัก โซ่3พัน1ครั้ง2หลัก โซ่2แล้วก็พัน1ครั้งอีก2หลัก ถักไปด้วยกันเลยค่ะ โซ่3โยงมาคอทอ โซ่3คอทอ โซ่3ตรงนี้ก็จะถัก เหมือนเดิมเลย จะแตกต่างก็ตรงโซ่นะคะเราจะโซ่3โซ่2เฉพาะตรงนี้นะคะ เราได้1ช่วงลายแล้ว ตรงลูกสับปะรดนี้เราจะจบงาน ด้วยโซ่3แบบนี้นะคะ นี่ก็เหมือนกันถักให้ครบแถว เดี๋ยวเราจะไปดูแถวต่อไปซึ่งเป็นแถวสุดท้ายนะคะทำให้ครบแถวก่อนค่ะ เราก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะ มาดูแถวที่8ซึ่งเป็นแถวสุดท้ายแล้วเรามาเก็บ ลายริมนะคะเก็บรอบชายเสื้อกัน เลื่อนห่วงแบบนี้ โซ่3จิ้มลงที่เดิม ทำเหมือนเม็ดผักกาดนะคะ โซ่3คอทอ ตรงนี้จะโซ่3ตลอดเลยนะคะ พอมาถึง ตรงนี้เราก็จะทำเหมือนเม็ดผักกาด แต่เราจะจิ้มลงที่เดิมแบบนี้ ก็จะมีปุ่มขึ้นมา จากนั้นก็โซ่3คอทอ เป็นลายง่ายๆเนาะ พอมาถึงตรงลายแบบนี้เราก็ ทำปุ่มเหมือนเดิม ลายริมเขาก็จะละเอียดแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้ไปให้รอบแถวเลยนะคะ ก็เป็นการเก็บลายริม ที่ละเอียดหน่อยนะคะ แต่ งานก็จะออกมาดูสวยงามเนาะ ค่ะถัก ให้ครบรอบเลยนะคะ แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นแถวสุดท้ายแล้ว ค่ะ พอเราถักเรียบร้อยแล้ว เก็บได้ให้เรียบร้อยนะคะ ชายเสื้อเราก็จะได้ย้วยประมาณนี้นะคะ ย้วยพอสวยงามเนาะ เสื้อเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้คุณป้ายังไม่ได้ทำแขนนะคะ คุณป้าทำให้ดูข้างหนึ่ง เดี๋ยวจะไปทำต่อนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ ถักเหมือนกัน เสื้อครอปของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสวยงามนะคะ นี่ คุณป้าก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใน คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ